นายคมคายโอภาสชัยนะครับ
ส่งเข้าประกวดโดยรพสตแม่วะหลวงนะคะ จะมาในบทเพลงยาใจคนจนค่ะ
นะครับ ตอนนี้นักร้องพร้อมแล้วนะครับ ครับท่านนักร้องพร้อมแล้วแดนเซอร์พร้อมแล้วนะครับขอเชิญพบกับทีมคนบ้านเดียวกันนะครับในบทเพลงยาใจคนจนครับ
สวัสดีครับผม เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารอรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้งทางไม่เจตนา แต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคมีเท่าใด ขอใจเรายิ้มให้กัน ลำบากยากเข็น เช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองเมื่อยามเพพ่าย อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชูใจคนจน เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชูใจคนจน ขอบคุณครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับยาใจคนจนนะครับไม้พิรมพรนะครับ
จากทีมคนบ้านเดียวกัน
ขอบคุณครับผม
ครับ ผู้เข้าแข่งขันทุกๆทีมนะครับ
ขอบคุณครับผม
เรา
ขอบคุณครับ
มีการประชันไม่น้อยหน้ากันนะครับแม้แต่ชุดนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
การแสดงการร้องเพลงต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะทุ่มเทกันมาทุกทีมเลยนะครับ
ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับครับครับผมครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
ครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงรับพวงมาลัยจาก ผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
แม่แม่ใจดีทุกท่าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักร้องแล้วก็แดนเซอร์นะครับ
ครับผม
ขวัญใจมหาชนนะครับเราจะรับนับจาก
พวงมาลัย
พวงมาลัยนะครับ
ขอบคุณครับ
เราจะมีคณะกรรมการเราหลังจากนั้นคณะกรรมการเราจะนับจำนวนพวงมาลัยนะครับ เพื่อเป็นคะแนนให้กับนักร้องที่จะได้ขวัญใจมหาชน
ร้อง ชน
นะครับ
กว่าจะรู้ ว่าเธอมีลูกสอง รักเราจึงต้อง ถลามไปแล้วครึ่งตัว เพราะเธอไม่บอกว่าเธอมีลูกผัว ต่างใจรักเธอเมามัวคิดว่าชัวรักลงไป รอยยิ้มมีมนต์เสน่ห์ยั่วชายลุ่มหลง งามแท้น้องลูกสองน้องงามบัดได้ สุดจะอารมณ์ตากลมเกี่ยวคือใคร แม่คุณแม่ลูกสาวไทยทำอย่างไรจะได้เธอมาครอง ทำใจไม่ถูกเห็นลูกเรียกเธอว่าแม่ ความรักเลยแย่ พันแปรเป็นแม่ลูกสอง ต้องขอบลา ไม่กล้าถอยหลังลงคลอง รักคนมีเจ้าของมองใจเศร้าในอารมณ์ขอบคุณครับ เมื่อพี่รู้ ว่าเธอมีลูกสอง เป็นรักสำรองหม่นมองที่ต้องอดตรม เห็นเป็นน้ำพึ่ง เมื่อซึ้งก็ไกลขึ้นคม ขอไหลเอวกลม ไม่สนกลัวโดนลูกปืน ทำใจไม่ถูกเห็นลูกเรียกเธอว่าแม่ ความรักเลยแย่ พันแปรเป็นแม่ลูกสอง ต้องขอบลา ไม่กล้าถอยหลังลงคลอง รักคนมีเจ้าของมองใจเศร้าในอารมณ์ เมื่อพี่รู้ว่าเธอมีลูกสอง เป็นรักสำรองหมุนมองที่ต้องอดตรม เห็นเป็นน้ำพึ่ง เมื่อซึ้งก็กลายขึ้นโคม ขอไหลเอวกลม ไม่สนกลัวโดนลูกปืน
โช
ขอเสียงปรบ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกันก่อนนะครับ
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ
ดูดีๆก่อน
และลำดับต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ
ได้แก่
ได้แก่ ได้แก่ทีมคนบ้านเดียวกันนะคะ
นายคมไพโอภาสชัยครับแม่ว่าหลวงส่งเข้าประกวดครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
มาไหมมาไหมมาไหม
อืม
กลับเลยยังครับอยู่ไหมครับเชิญครับ กัปตันทีมนะครับ แม่วะหลวงหนึ่งแม่องกีหนึ่งนะครับคว้าไปหมู่บ้านละหนึ่งรางวัลละ เรามารอลุ้นรางวัลสุดท้ายกันดีกว่า จะตกไปอยู่ที่ลุงยาไหมครับเนี่ยลุงยากลับหรือยังครับ ขวัญใจแม่แม่
ใจแม่ๆนะลุงยา ขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับครับ
ต่อไปนะคะพี่หลิน ลำบากใจเหมือนกันนะเนี่ย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นแทนนะคะ
เหลือรางวัลเดียว
สำหรับ รางวัลเดียวที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ
เราจะมาลุ้นกันว่าทีมที่จะคว้ารางวัลเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย จะเป็นแม่โอกิหรือ
แม่วะหรือรอพอพสนะคะเออ
แม่วะ <laughs> โอเค ผมขออนุญาตมองหานักร้องก่อนนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ผมให้ที่หนึ่งนะครับ และ รางวัลชนะเลิศ
รางวัล
ในการประกวดร้องเพลง งานทำบุญบ้านและฉลองปริญญาน้องนำแม่ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พันห้าร้อยหกสิบห้า
ได้แก่ ทีมน้องปานชนกสุดกองไพแม่ว่าหลวงเชิญครับ ยังอยู่ไหมครับเชิญครับ เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
ปีนี้แก้ตัวได้นะครับ ร้องได้รองแชมป์ตลอดเลย ปีนี้ก็สมศักดิ์ศรีนะครับทั้งชุดนะครับของแดนเซอร์นะครับชุดนักร้องนะครับทุกๆอย่างนะครับลงตัวสมบูรณ์แบบนะครับ
แบบทุกอย่างเลยนะคะเสียงนักร้อง
คู่ควรกับรางวัลชนะเลิศจริงๆครับเชิญครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีกับน้องปานชนกครับ นอกจากนี้ ครับผม นอกจากนี้นะครับน้องนันก็ใจดีนะครับมีรางวัลให้ทุกๆทีมที่ส่งเข้าประกวดนั่นก็คือรางวัล
มีรางวัล รางวัลปลอบใจนั่นเองนะคะวันนี้
ครับผม ในโอกาสนี้ขอเชิญทุกๆทีมนะครับตัวแทนนะครับนักร้องนะครับของแต่ละทีมนะครับขึ้นบนเวทีนะครับ
ขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะ
รับรางวัลปลอบใจนะครับ อีกกี่ทีมอีกแปดทีมใช่ไหมแปดทีมนะครับที่ไม่ได้รางวัลนะครับเราจะไม่กลับบ้านมือเปล่าครับเชิญครับ
อีกแปดทีมค่ะ
อีกทั้งแปดทีมนะครับเชิญขึ้นบนเวทีเลย
ขอตัวแทนแต่ละทีมเลยค่ะเดินขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะ สำหรับที่ทุกท่านมองเห็นพลุแล้วก็โคมไฟที่ยิ่งใหญ่อลังการทางด้านหลังนะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณพ่อครูสุนทรนะคะและคุณแม่สิทัศน์แสนชัยนะคะที่ได้จัดหาพลุสวยๆแล้วก็โคมไฟยิ่งใหญ่อลังการเข้ากับงานนี้เลยนะคะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับผม นักร้องทุกทีมอย่าเพิ่งกลับนะครับเราจะขอเก็บภาพบรรยากาศสุดท้ายทั้งสิบสองทีมกับถ้วยรางวัลนะครับภาพความทรงจำนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับครั้งที่หนึ่งที่นี่นะครับ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะพี่หลินในการตามหาความฝันนะคะของแต่ละคนนะคะในการเดินตามเส้นทางของศิลปินนะคะ เพื่ออนาคตนะคะจะเป็นไมค์ทองคำนะคะอันดับที่ซีซั่นสิบเอ็ดนะคะ
ก็ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดพื้นที่ให้นักน้องได้แสดงออกเราเห็นแววหลายๆคนนะครับ นักร้องยังอยู่นะครับนักร้องยังอยู่เราบันทึกภาพร่วมกันทุกทีมนะครับบนเวทีกับน้องนันนะครับ เชิญทุกทีมอีกรอบนึงครับเชิญทุกทีมเลยครับบนเวทีบันทึกภาพกับน้องนันหน่อยครับ
เรียนเชิญทุกทีมบนเวทีเลยค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพกันนะคะเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะคะสำหรับงานประกวดในวันนี้นะคะ เรียนเชิญเลยนะคะเรียนเชิญตัวแทนทุกทีมเลยนะคะ
ขอความร่วมมือด้วยครับทุกทีมเลยครับเอาถ้วยเอารางวัลนะครับนักร้องครับขึ้นมาเลยครับนักร้องแต่ละทีมทุกๆทีมขึ้นมาเลยนะครับ เชิญบนเวทีพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งสิบสองทีมนะครับมาเลยครับ เชิญครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่จะบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ตรงนี้ที่บ้านอาศัยไพรพนานะครับ เราหวังว่าปีต่อๆไปจะมีอีกทุกๆปีนะครับ ถ้วยถ้วยรางวัลหนึ่งสองสามเอาชิดกันข้างตรงกลางเลยนะครับหนึ่งสองสามชิดกับน้องนันเลยนะครับโอเคครับ ขวัญใจอยู่ไหนเอ่ย อ่าขวัญใจอยู่ไหนครับขวัญใจถ้วยถ้วยมาครับถ้วยมายืนยืนชิดกันเลยครับอ่าสวยงามครับ เชิญครับ เอกาไหมนะ
ด้วยสัญญาจากห่วงหัวใจ ของใจเมืองแม่ ขอมอบหักแท้แน่วแน่หักเดียวให้น้อง ผ่านวันเดือนปี